มีอาการบ่แม่นบ่ขาวขาว ขาวขาวๆน่ะ
ปลาดุกตัว
นี่ ตัวปลาตัวน่ะ
ตัวน้อย
โอ้เลี้ยงหลังกันเลยครับผม ข้างๆกัน ปลายัง ช่อนนะครับ น้ำขึ้นอีกนะครับปูละ
บ่อยู่ หลังนั้นถือตัวผลยกยกอยู่ผล
สี เสมอคันแท้นาตัวน่ะ
พูดหลังผล
ถือ หลังนี่อะ
ขาดไม่ เบิก
ลงเบ็ดขาดตัวเนี่ย
ว่าแล้ว
ลงเบ็ดไม่ไหม้ตัวเนี่ย
มึงยกใหม่ๆเลยแหละ
ขาด
เฮ้ยเขายังไม่ขี่ไล่แท้ ตัวนั้นคือ เก็บตายแล้ววะ
ยุบยับยุบยับอยู่ครับ ปลาคอมีแต่ใส่ซ้ำกันเลยครับเนี่ย โอ้ใส่ซ้ำกันเบิด นี่ช่อน
ใช่นี่
ใส่งามเบิดเลย ครับกาสวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงครับพ่อใหญ่แป้นนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พ่อใหญ่แป้นพามาใส่เบ็ดนะครับ เบ็ดปลานะครับพอดีน้ำท่วมเนาะช่วงนี้
น้ำขึ้นแบบเฉียบพลัน สิมาใส่เบ็ดได้ป่ะเนี่ยหายหน้าหายตาไปโดน ก็ติดงานขาวดำสองงานซ้อนเป็นอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์ บ่ได้เฮ็ดเวียกยากหลายทั้งยากหยางงัวทั้งนั่นล่ะ วันนี้มานี่ลองเบิ่ง วันนี้มานี่ เขาไปใต้เขียด เขาไปใต้เขียดเมื่อคืนนี่สิลองแง่เขียดเบิ่งจากประมาณสัก20 หลัง แง่กี่เดือนใส่ผสมผสานกันไปเบิ่งละ
อย่าเขียนนะครับมือแรง นี่ก็ เป็นตะรุ่นอยู่เด้ น้ำท่วมเนาะแถวนี้ไหม <laughs> น้ำกระแทกมันขึ้นแห้งครับช่วงนี้
ใส่มันหัน
ฮะ
แต่แรกคือใส่กันแท้พันบัดนี้มันน้ำมันหลายเขาก็ต้องใส่อ้อมไปพุ่นอ้อมไปพุ่นละบัด
ใส่พุ่นบ่
แล้วรถเจ้าจ่ายไปใส่ไหน
นี่
มันจะย่างกลับคืนของเก่า ย่างไก่
อันนี้เพิ่นก็มา
มาตกเบ็ดเพิ่นได้แล้ว
ล่อปลาช่อนนะครับได้จักตัวเนี่ย แต่ของเจ้าอันใด
โอ้ยจับช้างมันแค่
นี่ครับใส่งามๆพอดีครับปลาช่อน ปลาช่อนน้ำขึ้นนะฮะ นี่ตัวหนึ่ง สองตัวตัวไหนเนี่ยนี่ โอ้ คือครับ
เอาไปกินลาย
น้ำมันท่วมนะครับลำสะแทด
แต่น้ำนี่หน่อยคุณน้ำไทยกัน
เอามานี่เบ็ดจากหลังพญาแป้น60เด้
ที่ก็ว่า60แต่ว่าบ่ได้นับเสียเด้อมันมีเวลาเปลี่ยน
เบอร์13กับ16เนี่ย
มันผสมกันมาอยู่นี่เปลี่ยนเมื่อกี้หลังเองนี่
เบอร์13กับ16หายครับยังไงก็ไปรอติดตามรับชมน้ำกันนะครับผม
ลุย
ไปลุ้นน้ำกันครับ
เอาคู่หัวไปใส่ว่าบักตรงไหม
บักตรงกะ บ่มาน้ำครับคลิปนี้
ติดสาว ต้องติดงานขาวดำหันบักตรงก็ติดสาว2 อาทิตย์ที่กัน
<laughs> ติดสาว บักตรงเลงติดสาว ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เห็นหน้ามันหลายคลิปครับเพราะว่ามันติดสาว
เจ๊ถามหาก็บอกกันแล้วว่าติดสาว
กลับมาเที่ยวนี้ขอมัน
เนี่ย
ห่างหายไปนานหลายคลิปครับช่วงนี้
คอยไง มีแต่ควยนูตอนนั้นตอนนอนก็เงี้ยละแล้ว
ห่างหายไปหลายมือหลายคลิปไม่เป็น รอบนี้มาเปิดงานด้วยเหยื่อเขียดนะครับผม ประเดิมรังแรกครับขอปลาเพิ่น
บอกให้เกี่ยวหมานเด้อ
ครับนี่ก็เอาเหยื่อ ใส่เดือนมานำนะครับผม
น้ำ
คลิปนี้ก็2เหยื่อนะครับเหยื่อเขียดกับเหยื่อใส่เดือน
ถึงแล้วนะ
ปลายังบ่ทันกินเลย ยังจับเขียดอยู่
นี่หมอน
น้ำมันขึ้นอยู่เลย
ตายแล้วนะ มันเป็นเกียรติตายแล้วนะ
น้ำท่วมเขียด
เป็น
โอ้
อะไร
ปลาช่อนปลาช่อน
สวย
อุ้ยแรงแท้
ๆเขาดีกับกัน
ใส่น้ำครับพี่น้อง
เอา
เอา จับไหม โอ้โหน้ำขึ้นนะครับ จะเขียดร้อยน้ำมังลองอยู่ น้ำขึ้นเรื่อยๆเลยนะตอน นี้ปลาคอน้อยตัวน่ะ เห็นบ่นะ
โอ้ ผมยังกินเน้นบ่เหลือแล้วกินแล้วบัด
เนี่ยหลายตัวเห็นบ่มีแต่ปลาคอน้อยตัว
ใส่
นั่นตัวหนึ่ง ปลาคอน้อย
นี่รุด
โอ้หลุดตัวนี้
สุดเลย
ทางนี้หลุดนะครับพี่น้อง
แสดงว่าสาบเนี่ย บ่อยู่
เปลี่ยนเหยื่อกัน ตรงนี้เขียดยังอยู่ที่เก่านะครับ โอ้ยังลองอยู่ ห้ามขึ้น น้ำขึ้นนะครับพี่น้อง
เอาขึ้นไปตึ้ง
เขียดร้อยไปตัวนี้ปกติมันถี่หอยเลย เขียดมันร้อย
ปลาคือว่าปลาขึ้นไปตึ้ง
เลยหลังนี้ หลุดเลย หลุดจน อันนี้
เนี่ยเขียดนะ
เอา
ไม่เขียดตัวนี้หน่อย
หลังนี้ครับจม มีอาการบ่แม่นบ่ขาวขาว ขาวขาวน่ะ
ปลาดุกตัว
นี่ ตัวปลาตัวน่ะ แม่นบ่ ตัวใหญ่เติบอยู่ดิ
ไอ้ดุกนะ ปลาช่อนปลาดุกตัวนี้แม่ตายวะ
ตายบ่ โอ้
เกี่ยวเลย
ปลาดุก
มันเงา
บ่ทันตาย
มันเงา
เหงาสิ
เนี่ย
ตกใจเลยครับพี่น้อง
ห้องอะไรอยู่
ฮะ
ห้องอะไร
เอา หลุดสิบเลย
คิดว่ามันกำลังเงาอ่ะ
ไม่บกอ้วนเลยตัวนี้ ปลาดุกตัวนี้ สองแต้มแล้วครับ
กินได้กี่เดือนเมื่อไรตัวนี้ เห็นปะ
หน้ามันขึ้นเด้ ขี้เดียน โอ้ ทรงดึงนะครับ อยู่ให้บ่ คือหลุดแหละ ปลาดุกไหมน่ะ หลุดบ่ โอ้หลุดนะครับนั่น ใส่ปลาดุกเหรอครับเนี่ยดึงไป ไปเลยอยู่บ่ โอ้ดึงซื้อตัวไหนขี้เดียนอยู่ที่เรา
ปากที่
เรียกว่าน้ำคุณเอเล่เลยตัวไหน อยู่บ่ หลุดเลย โอ้
ขอดิ
ปลาข้อแล้วนะ หลุดนะครับดังนี่ น้ำคุณเลย โอ้ ยังไงปลายัง ว่าดินแห้งเลย
โอ
โอ้
คุณหมอ้ อ๋อ
แม่นี่ <laughs> ว่าใหญ่แท้ครับพี่น้อง
มันจวดเลยดิ
ได้ยินเสียงบูบะบูบะมาแต่ไกลนะครับ
ว่ามันปลาคอ บริตีเนี่ยเขียด
เหลืออยู่สองตัวเขียด
ไอ้เขียดมันนะ อ๋อที่ยังไงวะกินเด็ก
ตัวใหญ่เลย โอ้เลี้ยงหลังกันเลยครับผม ข้างๆกัน ปลายัง ช่อนนะครับ ใส่ปูน
ใส่ซ้ำผิดหลังได้
ไว้กำลังห้าวเบ็ดครับซ้ำนี่
ซ้ำนี่แหละ
<laughs> มูใหญ่ไปทั้งไหนวะ
นี่ไงมัน หนีตายไปแล้ว
เอาหลุด
เขาล่อเบ็ดไปกินไปแล้ว
สรุปผลงานนะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับสองเหยื่อนะฮะเหยื่อเขียดกับเหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็ เหยื่อไส้เดือนนะครับถือ4 แต้ม
ทำงาน
ปลากินดีกว่านะครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นเนาะ
เนี่ยเกียรติมันคือจมน้ำ
เหยื่อเขียด ยังบ่ทันทำงานปานใด
ดุนมือเศร้า
แต่ว่าก็มีห้อยตีอยู่ครับ แม่นวะ
แม่น
เอาไว้รุ่นมืออื่นเศร้านะครับเหยื่อเขียด ตัวนี้ก็ได้4 แต้มนะครับปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม ใหญ่กว่าปลาช่อนนี่
มันสิตายแล้วบอก
เกินแต่ปลาเข็งตัวนี้แล้วแม่3,000นะ
โอ้ได้
ตัวใหญ่เลย
หาตัวในปิ้งตำบักทวงเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่ หายครับค่ำคืนนี้ก็ได้4 แต้มเนาะ ไว้ทะรุ่นมื้ออื่นเช้า สวัสดีตอนเช้านะครับผม มาลุ้นปลากันนะครับ เนี่ย ปลาโคใหญ่สิ
แล้วมันดิ้นบัวๆอยู่
โอ้นี่ครับ
ตามมันโดนไหล
หมูปูจูอยู่
อยู่บุ
เหยื่อเขียดนะครับ
อยู่ตัว มันดิ้นยังไม่รู้
อู้
บัวบัวอยู่เลย
ตัวใหญ่ปะอุ้ย
ก็ท่านี่นะ โอ้ย โอ้นั่นคือเก็บตายแล้ววะ สวย
สามคืนละ
ดินแห้งตายนะ มันตีเขียดตายว่าน้ำมันขึ้นท่วมเขียดตายหมด
น้ำขึ้นอีกนะครับปูละ
บ่อยู่ หลังนั้นถือตัวพุ่นยุบยุบอยู่พุ่น
สี เสมอคันแท่นาตัว
พูดหลังพุ่น
ถือ หลังนี่
ขาดไม่ เบิก
ลงเบ็ดขาดตัวเนี่ย
ว่าแล้ว
ลงเบ็ดไม่ไหม้ตัวเนี่ย
มึงยกใหม่ๆเลยแหละ
ขาด
เฮ้ยเขายังไม่ขี่ไล่แท้
หาซื้อหลีดมาใส่ตัว
ใส่โลดินะสะบัดยังคือบ่ทนหายแท้ หลังดีคือ
โอ้
หลังนี้
โอ้หมดแรงต้องมาซ้ำอีกวันนี้
ปลามันขึ้นมาจากไหนวะ แม่นบ่แม่นปลา
แม่นแม่น
อยู่บ่ นี่เดี๋ยวว่ามันดิ่นบัวบัวบ่อยู่แม่ง้
โอ
เบื้องหลังคุณน่ะ
ยังหลังมาเลยครับ
หายตัวหนาเลย
บุนี่นี่นี่หลังนี่อยู่นะครับพี่น้อง ยุบยับยุบยับอยู่ครับ อ๋อโอ้มีแต่ใส่ซ้ำกันเบิดเลยตัวนี้
สวยเลยวะ
ช่อนนะครับ
ได้หลัง ที่สะบัดเลยเนาะ พวกน้ำลอยอยู่หมู่บ้านนี้มันบ่ได้
ยมขึ้นบ่ทันกินเนาะเอามากินคนที่แจ้งนี่
บอกว่ามากินรอบเดึก ไปมันหลอนนะครับ
น้ำขึ้นจ้างคักเลยครับ น้ำท่วม ให้น้าเบิดเลย
เขาต้องมาใส่ อันนี้ใส่มุ้งไว้แล้ว
นี่เยอะกันหล่อน
ก็ได้หลัง
นี่ห้อยดึงเบิดตัวนี้ เอ๊ะ
ได้หลัง
ตายเลยตัวนี้ เขียด จมน้ำนะครับ ตายเบิดเหยื่อ
หนึ่งวัน
น้ำท่วมเหยื่อตายเบิด ถือว่าห้อยดึงซื้อเลย อันนี้มิแต่เหยื่อเขียดนะครับหายเบิดวะ นี่หลังนี้ครับพี่น้อง หมูกูจูอยู่เนี่ย น้ำมือคืนนี่รุดเนาะน้ำคุณนี่เละครับหลัง ที่อยู่ให้บ่ เสือกก็ยังบ่ตึ
ว่าหัวเปียกหนักเลย
งอยู่เลย
อยู่ ถ้าอยู่มันต้อง นี่แล้ว
มันก็ดึงแล้วแมันวะ
แม่น
อันนี้รุดเลย ปลาอย่างปลาคอเลย
ตัวคอนะเด้ง
รุดอีกแล้ว
ดวงเบ็ด ที่ลายแต่ว่างั้น อยู่ยุบยุบยุบ
อู้นี่ครับ ยังมาเห็นแต่ยินบัวบัวบัวอยู่
เนี่ยเขียดแน่นอนดีว่ะ
เยื่อเขียดแล้วเนี่ย
เนี่ยเขียดใส่ไว้
โอ้ใส่ซ้ำกันเบิด นี่ช่อน
ใส่นี่เบิด
ใส่งามเบิดเลย
หนัดหลังเบ็ดหลังหน่อยเนี่ยเนี่ยเขียด
โอ้ถือแต่เหยื่อเขียดเลยตัวนี้
งามดี ใส่นี่แล้วใส่ เนี่ยร้อย
สามแต้มครับ
จม
โอ้โหมันตายตัวนี้ปลาดุกน้อย
กินหลายเตี๋ยวอยู่นาน
ถือปลาดุก
โอ้สามคำ
โอ้เหยื่อขี้เดียนครับหลังนี้
ดึงหยวก
ปลาดุกเลย โอ้ปลาเข่ง
ซ้ำตัวมาขึ้น
หน่อยกว่าเมื่อคืนใหญ่กว่านี้
ลืมมาแช่ตู้เย็นยังวะ เอาวางไว้อย่างมันล้างถ้วยแล้วลืม
ปลานะ
ไม่
ผลงานเช้านี้นะครับผม ถือแต่
เนี่ยเกียด
เนี่ยเขียดเนาะ ส่วนอันเนี่ยขี้เดียนนะครับ ก็ปลาหมอนี่ครับผม แล้วก็ปลาดุกนะฮะ ไอช่อนถือแต่เนี่ยเขียดนะครับเช้านี้
เสียแต้มไปลังนึง
ขาด ลังนึง เบ็ดอ่ะ บ่อยู่เห็นแต่ได้พันน้ำคันเบ็ดอยู่
ตั้งไง เสียดายให้
น้ำก็ขึ้นแห้งนะครับพี่น้อง
ผมเจ็ดตาย
ท่วมเบิดล่ะ ท่วมเหยื่อเขียดตายเบิดเลย <laughs> เช้านี้กับหมานอยู่ครับพอได้อยู่
หมาน เอาสำนั้นละ
ถือว่าโอเคครับปลาคอมิจะใส่ซ้ำกันเลยครับนี่
เอาถือว่าหมาน
หมานอยู่ครับคลิปนี้
เปิดฤดูกาลไหม
น้ำท่วมฤดูกาลน้ำท่วมนะ เมื่อคืนถือแต่เหยื่อขี้เดียนเนาะแม่นวะ
แม่นปลาช่อน
เขียดยังบ่ทำงานยังเมื่อคืนนะครับมาถือแต่ยังมื้อเช้านะครับเหยื่อเขียด
ปลาคอใส่งามน่ะ
แม่น ใส่ทำกันเบิดวะ
ตัว
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ช่องไทบ้านหนองเรือนะครับผม
มันจะไปหากินทางไหน น้ำก็ขึ้นแห้ง
น้ำท่วมครับช่วงนี้
สิไปใส่มุ้งจักสิไปใส่เบ็ดน้ำบัด เบิ่งกัน ก็คือว่าเห็นคลิปอันใดก็คือว่าไปอันนั้นล่ะ
รอติดตามครับผม ว่าพ่อใหญ่แป้นสิพาไปเลาะ หาอยู่หากินทางไหนนะครับ อาชีพพาไปใส่มุ้งใส่หยังครับช่วงนี้น้ำขึ้น
เอากุ้งก่อน
ครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ